ยุคสมัยเปลี่ยนไป อะไรต่างๆก็เปลี่ยนตาม เรื่องราวที่ยอดเยี่ยมล้วนดีที่สุดในยุคของมัน แต่อย่างไรก็ตามของใหม่ก็ย่อมดีกว่าของเก่าเสมอ จริงไหม จะอัปเกรดให้แย่ลงทำไม ส่วนของเก่าๆนั้นก็อาจจะถูกทิ้ง หรือไม่ก็ถูกเก็บไว้ให้คิดถึง และในคลิปนี้ครับ ผมก็จะพาทุกคนย้อนไปดูของเก่าๆที่น่าคิดถึงในเกม Minecraft มันจะมีอะไรกันบ้างนั้น แล้วก็ไปดูกันเลยครับ เย้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันสิบสาม คุณเปิดเกมนี้ขึ้นมา มันไม่สมจริง ต้นหญ้ารกหูรกตา เงาติดบั๊ก พื้นที่ไม่ render มองไกลๆภาพก็แตก ในนรกก็มืด น้ำมีสีเดียว เสียงฝนโคตรแสบหู ตัวละครจมดิน แกะอยู่บนต้นไม้ เดินไปสิบกิโลเพื่อหาพื้นที่สร้างบ้านสวยๆ ถึงแม้นี่อาจจะไม่ใช่เวอร์ชันที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่มันก็คือบรรยากาศที่เคยเติมเต็มความฝันให้กับยุคของผม บรรยากาศบักๆนะครับ คนชอบ หมู่บ้านแบบเก่า ทางเดินก้อนกรวด บ้านลาวาที่มีของ ห้องสมุดที่ดูเหมือนบ้าน กระท่อมไม้โคตรน่าเกลียด บ้านสามชั้น บ้านหลังเล็กที่มีระเบียง หรือบ้านหลังใหญ่ ชอบหลังไหนก็ยึดหลังนั้นครับ เพราะของชาวบ้านก็คือของเรา เสียงเอฟเฟกต์แบบเก่าๆ เสียงเปิดประตู เสียงเปิดหีบ เสียงยิงธนู เสียงโยนของ เสียงระเบิด เสียงเอะของผู้เล่น ระบบการ Enchant ไม่มีหรอกครับ ถวาย lapis แล้วก็เลเวลอีกเล็กน้อย คุณต้องถวายเลเวล สามสิบ ทั้งหมดเพื่อแลกกับอะไรก็ไม่รู้ อาจจะได้ของที่โคตรดี หรือไม่ก็ ขี้ศักดิ์สิทธิ์ ระบบ Achievement แบบเก่า รางวัลความสำเร็จในเกม อย่างน้อยก็เป็นเป้าหมายเล็กๆที่คุณจะสามารถทำก็ได้ หรือไม่ทำก็ได้ แต่ควรทำสำหรับในเวอร์ชันใหม่ๆนั้น คุณจะสามารถทำอันไหนก่อนหลังก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอปลดล็อกอะไรทั้งนั้น แต่สำหรับเวอร์ชันดึกดำบรรพ์คุณจำเป็นต้องค่อยๆทำไปทีละขั้นตอน ตามเส้นที่มันโยงไปเรื่อยๆ จะว่าไปก็คิดถึงอยู่นะ Achievement ขี่หมูตกเขาเนี่ย Texture Pack แบบเก่า หากคุณคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ แต่เล่นเกมในเวอร์ชันใหม่ คุณก็สามารถกลับไปใช้ Resource Pack Programmer Art ได้ อันนี้ไม่ต้องไปโหลดเพิ่มครับ มีในตัวเกมทุกคนอยู่แล้ว อ่า มันต้องแบบนี้สิ Minecraft Apple ที่คุ้นเคย ต้นข้าวอย่างเหลือง Community Map Map ในเกม Minecraft เนี่ยมีให้เลือกมากมายหลากหลายประเภทครับ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในยุครุ่งเรืองของเกม Minecraft มันก็ได้มีแผนที่ที่สร้างความทรงจำดีๆให้กับใครหลายๆคน อาจจะได้เล่นเองหรือไม่ก็ดูคนอื่นเล่น เหมือนผมเนี่ย ซึ่ง map ที่น่าคิดถึงนะมันก็มีหลากหลายที่ด้วยกันครับ แต่ถ้าให้เป็นระดับตำนานก็ต้องนี่เลยครับ Herobrine Mansion map แอคชั่นผจญภัยที่คุณต้องกำจัดศัตรูมากมาย ฝ่าดงมรสุมต่างๆ เพื่อที่จะไปกำจัดจอมมาร Herobrine The หน้าผาหน้าของ Notch เป็น map ที่คุณจะได้พบกับ Notch ผู้สร้างเกม Minecraft ในรูปแบบของหน้าผาอารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวก็ร้องไห้ทำคุณตุย เดี๋ยวดีใจแจกเพชรคุณ The Dropper map ที่จะทำให้การกระโดดลงไปตุยนั้นน่าสนุกกว่าเดิม Skyblock ถ้าคุณขี้เกียจสำรวจโลกที่กว้างใหญ่ในเกม Minecraft คุณก็ลองมาเล่น map นี้ดูได้ครับ ว่าคุณจะสามารถเอาชีวิตรอดในพื้นที่เล็กๆ ตรงนี้ได้ไหม โอ้ชิบหายเพลง parody ในยุครุ่งเรืองของเกม Minecraft ก็ได้มีเพลงล้อเลียนมากมายที่เอามาดัดแปลงให้เข้ากับตัวเกม ซึ่งก็มีอยู่หลายเพลงด้วยกันครับที่อยู่ในดวงใจของนักขุดยุคเก่าทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น Revenge Creeper Old Man ล้อเลียนมาจากเพลง ดี เจ Got Us Falling in Love
So we back in the mine, got our pickaxe swinging from side to side.
Don't Mine at Night อย่าขุดเหมืองตอนกลางคืน ล้อมาจากเพลง Last Friday Night
Don't mind at night. I know you're looking at that cave and
Fallen Kingdom ล้อมาจากเพลง Viva La Vida
I used to rule the world. Chunks would load with
ที เอ็น ที ล้อมาจากเพลง Dynamite
be something I can craft to ease the burden of.
I'll make some cake ล้อมาจากเพลง Glad You Came
I'll make some cake.
หรือที่ผมชอบที่สุดก็คงจะเป็น Creepers Are Terrible ล้อมาจากเพลง What Makes You Beautiful
Everyone else but you. You need to light.
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผม มันยังมีอีกเป็นร้อยเพลงเลยครับที่ผมยังไม่ได้เล่าในคลิปนี้ เอาเป็นว่าลองไปหาฟังดูกันได้ครับ มีคนทำเป็น playlist ไปเยอะเลย และสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้กันนะครับนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย เย่สวัสดีปีใหม่นะครับ